ครับ สวัสดีครับกับผมนายสิทธิพรสอนจบนะครับ ชื่อเล่นบีทนะครับ จากสาขาการโรงแรม3เบก2นะครับ วันนี้ก็ออกมาพูดเกี่ยวกับจริยธรรมและการรักษาความปลอดภัย ในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ ก่อนอื่นเรามารู้จักคำว่าจริยธรรมกันก่อนนะครับ จริยธรรมนะครับก็หมายถึงหลักเกณฑ์ที่ประชาชนตกลงร่วมกันนะครับ เพื่อใช้เป็นแนวปฏิบัติในการอยู่ร่วมกันในสังคมนะครับ แต่ในทางของเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์นะครับ จะแยกออกเป็น 4 ประเด็นด้วยกันนะครับ ที่รู้จักกันใน นี่นะครับ PAPA นะครับ คือตัวย่อของมันนะครับ ก็ได้แก่นะครับ 1. ความเป็นส่วนตัวนะครับ ความเป็นส่วนตัวนะครับ หมายถึงสิทธิที่เจ้าของสามารถที่จะควบคุมข้อมูลของตนเองในการเปิดเผยให้กับผู้อื่นนะครับ ส่วนข้อ2นะครับ ความถูกต้องนะครับ ความถูกต้องของข้อมูลคือข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนนะครับ ขึ้นอยู่กับความถูกต้องในการบันทึกข้อมูลด้วยนะครับ ต่อไปก็คือข้อ3นะครับ ความเป็นเจ้าของ ความเป็นเจ้าของนะครับ หมายถึงกรรมสิทธิ์ในการถือทรัพย์สินทั้งที่จับต้องได้และจับต้องไม่ได้ หรือเรียกกันว่า ทรัพย์สินทางปัญญานั่นเองนะครับ ต่อไปก็คือข้อ4นะครับ การเข้าถึงข้อมูลนะครับ การเข้าถึงข้อมูลคือการเข้าถึงข้อมูลโดยไม่ได้รับความยินยอมเป็นความผิดทางจริยธรรมเช่นเดียวกันนะครับ ครับ ต่อไปเราก็จะมารู้จักเกี่ยวกับกฎหมายเทคโนโลยีสารสนเทศกันด้วยนะครับ ประเทศไทยนะครับมีการร่างกฎหมายสารสนเทศไว้ 6 ฉบับด้วยกันนะครับ ซึ่งได้แก่นะครับ 1. กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับอิเล็กทรอนิกส์นะครับ 2. กฎหมายลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ครับ และ 3. กฎหมายเกี่ยวกับอาชญากรรมคอมพิวเตอร์นะครับ 4. กฎหมายเกี่ยวกับ การโอนเงินทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ 5. กฎหมายเกี่ยวกับการคุ้มครองข้อมูลส่วนตัวครับ และก็ 6 คือกฎหมายลำดับรองนะครับ รัฐธรรมนูญ มาตราที่ 78 ครับ หรือกฎหมายเกี่ยวกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสารสนเทศครับ เรารู้จักเกี่ยวกับกฎหมายทางสารสนเทศกันแล้วครับ แต่ออกไปเราก็จะมารู้จักเกี่ยวกับอาชญากรรมคอมพิวเตอร์มันครับ อาชญากรรมคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ได้แก่นะครับแฮกเกอร์ครับ เป็นบุคคลที่ใช้ความรู้ความสามารถในทางที่ไม่ถูกต้องนะครับ ส่วนข้อ2นะครับแครกเกอร์นะครับคือผู้ที่ลักลอบเข้าไปยังคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นนะครับ เพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ในเชิงธุรกิจนะครับ ส่วนต่อไปก็คือ cyber terrorist นะครับ ได้แก่แฮกเกอร์ที่ใช้อินเทอร์เน็ตในการส่ง ข้อความเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองครับ
ครับ
ไวรัสนะครับ โดยทั่วไปไวรัสคอมพิวเตอร์จะแบ่งออกเป็น 3 ชนิดด้วยกันนะครับ คือได้แก่ 1. ไวรัสทำงานแบบ boot sector นะครับ หรือบางครั้งเรียกว่า System Virus นะครับ ส่วนข้อ 2 นะครับ ไวรัสที่ติดแฟ้มงานหรือโปรแกรมไวรัสชนิดนี้ฝังตัวอยู่ตามไฟล์นะครับ อันที่ 3 นะครับก็เรียกว่า macro virus นะครับ
เอ่อ
การรักษาความปลอดภัยของระบบสารสนเทศนะครับ ก็คือ 1. การใช้ username user ID และ password นะครับ 2. การใช้วัตถุใดๆเพื่อเข้าสู่ระบบได้แก่บัตรหรือกุญแจนะครับ 3. การใช้อุปกรณ์ทางชีวภาพนะครับ หรือ biometrics device นะครับ เป็นการใช้อุปกรณ์ที่ตรวจสอบลักษณะส่วนบุคคลเพื่ออนุญาตให้เข้าใช้โปรแกรมนะครับ 4. นะครับ ระบบเรียกกลับหรือเรียกว่า callback system นะครับ เป็นระบบที่ผู้ใช้ระบุชื่อและรหัสผ่านเพื่อขอเข้าใช้ระบบปลายทางนะครับ หากข้อมูลถูกต้องคอมพิวเตอร์จะเรียกกลับข้อมูลเข้ามาใช้เองนะครับ
ร้อน
ข้อสังเกตเกี่ยวกับการได้รับไวรัสของคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับ 1. มีข้อความหรือภาพแปลกๆนะครับ แทรกขึ้นมานะครับ บนจอภาพ 2. มีเสียงผิดปกติ เสียงเพลง เปิดขึ้นเป็นบางเวลานะครับ 3. หน่วยความจำคอมพิวเตอร์ลดน้อยลงกว่าควร จะเป็นนะครับ แล้วก็ 4. โปรแกรมหรือไฟล์ หายไปโดยที่ไม่ได้ลบทิ้งนะครับ เช่นบางครั้งที่เราจะเห็นได้ว่าพื้นที่ที่เราใช้แฟลชไดรฟ์นะครับมันลดลงนะครับ แต่ไฟล์งานของเราดันไม่อยู่ในบันทึกนั้นนะครับ แล้วก็ 5 นะครับ มีโปรแกรมแปลกปลอมเข้ามานะครับ เหมือนเราโหลดเกมนะครับที่เราต้องการนะครับ แต่ดันได้โปรแกรมอื่นติดมาด้วยนะครับ แล้วเวลาเราจะลบมันก็ดันลบไม่ได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับคือข้อ 6 นะครับ ขนาดของไฟล์ใหญ่ผิดปกติ แล้วก็ข้อ 7 นะครับ การทำงานของไฟล์หรือโปรแกรมผิดปกติไปจากเดิมนะครับ ก็คือเช่นบางครั้งเราเล่นเกมของเราอยู่ดีๆนะครับ แล้วก็เครื่องก็เกิดรีเซ็ตเองโดยอัตโนมัตินะครับ
าม
ครับและสุดท้ายนะครับก็คือข้อควรระวังและแนวทางป้องกันในการใช้เครือข่ายสารสนเทศหรือคอมพิวเตอร์นะครับ ครับข้อควรระวังก่อนเข้าไปในโลกไซเบอร์นะครับ ได้เสนอกฎไว้ 2 ข้อนะครับ ซึ่ง 1 นะครับ ถ้าคอมพิวเตอร์มีโอกาสถูกขโมยให้ป้องกันโดยการลบมันเลยนะครับ แล้วก็ข้อ 2 นะครับ ถ้าไฟล์มีโอกาสที่จะถูกทำลายให้ป้องกันโดยการสำรอง ข้อมูลนะครับ หรือ backup นะครับ ครับ วันนี้กลุ่มของเราผมก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ